ออก็โอเคค่ะก็อย่างที่บอกคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยค่ะก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันค่ะมปกันบ่อะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะเห็นไปงานมันเกิดไปงานนู่นไปงานนี่ก็เป็นวันสําคัญมากกว่าแ่งเช่นแบบวันเกิดหรือว่างานครบรอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าส่วนมากจะไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนมากกว่าค่ะใช่ส่วนมากก็จะแบบมีเพื่อนหลายคนมากก็มีเพื่อนแบบเพื่อนของพี่สยาแล้วก็แบบ สม่าจะไปกันเป็นกลุ่มเกือบสิบคนตลอดเลยค่ะก็ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยจะเวลาไปเขาแบบรู้แล้วที่แขยดีคระเป็นดีไหมดีค่ะดีตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างลูกสบายใจไหมสบายใจค่ะก็โอเคค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ก็โอเคอยู่แล้วค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นก็โอเคค่ะแต่เหตุภาพลัสุณ์ก็คือมีคุณพ่อคุณด้วยเลยก็ไม่ได้แซวว่าเป็นเพื่อนลูก อ่อใช่ค่ะก็จริงวันนั้นเป็นเหมือนเป็นงานเปิดตัวค่ะแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเพราะว่าเป็นเหมือนเพื่อนคุณแม่หนูก็ชวนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนคงคุณพ่อฟูกก็ชวงนงียค่ะ,คะก็เลยเหมือนแบบเอ้ยอ๋อชวนเหรองั้นเราก็ไปด้วยอะไรก็เลยไปด้วยกันค่ะใช่ก็<ไ>หือเป็นารเปิดตัวไม่ <Orleans> ก็เหมือนเป็นการถ่ายรูปมากกว่าเพราะจริงๆวันนั้นไปก็มีแบบ เจพาร์คมีพี่ไบรท์แล้วก็มีเจสซี่อะไรคืาก็มีเยอะคะ่ะแล้วเราเราเหมือนนั่งอยู่บนโซนชั้น2ที่มันแบบไม่ได้อยู่ในแบบในงานตรงนั้นเราเหมือนจะมองลงไปมากกว่าแล้วก็นั่งชิลอะไรกันอย่างเงี้ยคะ่ะใช่หนูพอ่อครัวเขาบอกว่าใครเขียวเราผู้ชมเราน่ารักอยู่ที่รายารก็ดีใจค่ะหน,หนูเริ่มชินนะครัที่คนจับตามองในความสัมพันธ <c oughs> <ๆ>์ระหว่างยินใครก็ชินค่ะก็โอเคแต่ว่าเหมือน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเยอะค่ะเพราะหนูเพิ่งกลับมาจากเกาหลีด้วยก็เหมือนช่วงนี้ก็ชิลๆค่ะก็มีขนมค่ะใช่มีขนมบ้างอะไรเวลาพบกันในสายตาเขาอยากมีความปวดใจหรือมีความสบายใจอย่างไรบ้างสำหรับหนูสบายใจค่ะเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่บอกคุณพ่อคุณแม่แบบทุกอย่างเลยจริงๆค่ะอย่างโดยเฉพาะคุณแม่ก็จะแบบบอกดีเทลว่าวันนี้กินอะไรอร่อยไหมแบบซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกตลอดหนูรู้สึกว่าการที่ไม่บอกมันเป็นเหมือนการแบบ เราต้องแอบ,บตลอดเวลาต้องแบบอุยอ๊ยเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ไหนเขาจะรู้ไหมว่าแบบเราทําอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะบอกแล้วให้เขาสบายใจไปด้วยแล้วก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยพ่อมีแบบเป็น่วงมีแบบก็มีมีค่ะมีบ้างแต่หนูก็หนูก็จะคอยบอกเขาอุย๊ยมันเป็นอายุที่แบบเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบอยาก อยากโฟกัสอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนมันเป็นเหมือนช่วงอายุด้วยนะคะแต่ว่าหนูก็มีค่ะปรึกษาคุณพ่อเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็จริงๆไ,งไม่ไม่เชิงปรึกษาค่ะจะเหมือนเป็น,เป,นเป็นการบอกเล่า <iant. S 1> ให้ฟังแล้วเขาก็จะเหมือนเป็น,ปนการตอบรับโดยการสอนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนแบบเออแบบจริงๆเราแบบทํางานวงในวงการนะเราก็ต้องแบบแยกแยะเวลาว่าแบบเวลาทางานเวลาเจอเพื่อนหรือว่าเวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ค่ะเพราะว่าสมัยคุณพ่อจะถ่าย,ล,ายละคร,รค่ะใช่คุณพ่อถ่ายละครเยอะก็เลยไม่ค่อยได้เจอค่ะแต่เวลาเจอหนูก็จะเล่าให้ฟังตลอด,อลอดใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดหรือไม่คือบางครั้งอ่ะไปเป็นเพื่อนกลุ่มเนาะแล้วเหมือนเพื่อนหนูก็จะสนิทกับคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่อยู่แล้วแล้วเหมือนเขาไม่ได้แบบเพื่อนหนูแบบแม่อยู่มาสิเพราะเหมือนแม่หนูเขาจะเป็นคนชิลๆวัยรุ่นเนาะ คุณพ่อเพื่อนหนูก็จะเอ้ยอยู่แม่อยู่มาได้นะอะไรอางแต่คุณแม่หนูเขาจะเหมือนมีความเกรงใจว่าไอ้ไวัยรุ่นอยู่กันเนี่ยเขาไม่อยากไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้วัยรุ่นแบบเอ็นจอยโดยที่ไม่ต้องมีความเกรงใจว่ามีผู้ใหญ่แบบมาคมุมอ,อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะเหมือนแบบเอ้ยไม่ไปดีกว่าให้ลูกเอ็นจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนเขาจะไปเฝ้าอยู่สมมตินหนูไปเอ็มคอเทีย่ยวเขาจะเดินเล่นอยู่ซาล่าอ,อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหรือไม่ บางครั้งเหมือนก็จะมีเพื่อนหนูเขาก็จะเหมือนแม่แม่ก็จะรู้จักกันเนี้ยเราก็อาจจะอยู่อีกห้องนึงแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่อีกห้องนึงเขานั่งเมากันอะไรอย่างเงี้ยส่ี่อาชีพเป็นคนนิ่งไหมครับพอเราพอได้หนุ่มได้นม่นจัดไม่นิ่งนะคะกับหนูเคยไม่ไม่ค่อยนิ่งสมหนูว่าเขาไม่ค่อยพูดแรกแกอ่ะหนูที่แรกๆที่เจอกันเลยก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดเยอะค่ะก็มันเขาเป็นคนดูนิ่งๆเนาะหน้าเขาถ้าเกิดหน้านิ่งก็จะน่ากลัวหนูก็กลัวค่ะแต่ว่าเหมือน พอได้รู้จักหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนพอได้รู้จักเขาไม่ได้เป็นคนนิ่งเลยคะ่ะเป็นควที่เขาเป็นคนตลกนะคะ<อ>ใช่เขาเขาเป็นคนแบบสดใสล่าเริง<อ>เป็นผู้ชายที่ใช่เป็นผู้ชายที่แบบสดใสล่าเริงอะไรแบบไม่ไม่ค่อยโอบะะอุ่นเลยค่ะไม่คมีควาสุขมริ่แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาอยากให้จบมันมีรูปที่ว่าเราไปด้วยกันเรากล้ชิดกันแล้วลงเนี่ยในจีตอรี่เราแล้วเราก็ลบ <C ity> ค่ะสานนกกรัั้้บภพอ๋อไม่ erman, จริงๆอัานนั้นอ่ะเป็นเพื่อนหนูที่เขาถ่ายเหมือนเพื่อนหนูเขาก็จะไปกับพี่เซย اد, ่านั่นเป็นเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบแบบเหมือนตอนนี้มันก็จะมีเทรนด์แบบเล่นฟิลแฟนอ,อะไรเงร<ะ>ี้ยค่ะเหมือนเขาเขาก็เล่นกับพี่เซย่าอะไรเงี้ยแล้วหนูกับอาชิก็แอบถ่ายเขาก <ๆ S 2> ็เลยว่าอ๋ออยู่แกล้งไงหรอกงี้แอบถ่ายบ้างอะไรเงี้ยค่ะและ้วมันมันเหมือนก็แกล้งกันอยู่แล้วมันก็เผลอไปกดลงอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่เราก็ลบไปแล้วก็ลบแล้วค่ะก็จริงๆก็งงค่ะงงอุ้ย ไม่ถึงวิทำไมคนวัยอะไรอย่างงเีคะใช่ใช่เอาภาพมากลับมาลงใหม่เลยเพื่อใรู้สึกว่าไม่ต้องทัดเลย่ะฉันก็ลงไปเลยขอายขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะเกิดอาเพราะคนรู้สึกว่ามันจับจ้องด้วยความรักเราค่ะก็หนูก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ไม่ได้เขินอะไรค่ะก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องอายอะไรอยย่างงเี้ค่ะก็เหมือนวัยรุ่นก็ทุกคนมีความรักอยู่แล้วแค่หนูกับพี่ชีก็อาจจะแบบเป็นคนที่คนสังคมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยจับตามองแต่ ยังว่าเป็นคนด้านเขาตัวเป็นแฟนใช่ไหมที่เข้าใจถึงว่าพี่ตอบเป็นคนสนิทเหมือนเดิมได้ไหมคะอยังคนสนิทอยู่เนาะในมุมเราพี่อาชีพเขาหน้ารักตรงไหนอะไรภาพที่เขาเห็นกับสิ่งที่เราเห็นนะแตกัก็จริงจริงก็คือเขาจะเป็นคนที่นิสัยแบบนั้นนะคะถ้าเขามีนิสัยที่เขาแบบเปิดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกับเราแค่คนเดียวอย่างเงี้ยกับคนอื่นเขาก็จะยังนิ่งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะมมมมมุุิิ มึงจริงๆมึงวิ่งค่ะใช่มึงก็ทั้งคู่ค่ะข <laughs> อบคุณค่ะ <laughs>